คือเรื่องอะไร
ค่ะก็เรื่องแม่หยัวเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องของท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะก็ เป็นการเล่าจากมุมมองแล้วก็เหมือนขยายในเรื่องของ ประวัติศาสตร์แล้วก็เรื่องราวท้าวศรีสุดาจันทร์ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเหมือนคนอาจจะรู้จักท่านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น ผู้หญิงคนแรกที่ขึ้นครองราชย์ก็วันนี้ก็จะมาแบบ spin off ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเรามาดูมุมมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทางแม่หยัวเนี่ยจะเป็นยังไง
ซึ่ง ใหม่ฟิล์มก็คือถือว่าเป็น dream cast ที่หลายคนคาดหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอกันแล้วโอ้โหวันนี้ dream come true ออกมาเป็นจริง
สาธุครับ
<laughs> ฟิล์มรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
ดีใจครับติดตามผลงานมานาน ก็เก่งแล้วก็สวยสวยสมคำล่ำลือ
ถามวินาทีแรกที่เห็นใหม่แต่งองค์ทรงเครื่องเลยอะเห็นแล้วก็เรื่องนะ
สวยมากสวยแบบ สวยตาแตกเลยอ่ะ
ขอบคุณมากฟิล์ม
นี่พูดจริงนี่พูดจริงแบบ
แต่เราใหม่เห็นฟิล์มใหม่ก็ตาแตกเหมือนใหม่ไปชมทั้งวันเลยอ่ะแบบ เขาเป็นพราหมณ์ใช่ป่ะ
อ่า
หล่อมากเป็นแบบดูแขกแบบหล่อ
โดยเฉพาะซีนที่
สาธุครับ
เดินขึ้นจากน้ำใช่ไหมซีนนั้นแบบ
มันหล่อจริงมันหล่อ คือเราไปถ่าย teaser กันแล้วใหม่ไม่ได้เห็นที่ขึ้นจากน้ำหรอกแต่ว่าเห็นตั้งแต่
อ่า
fitting เห็นทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่เคยเห็นฟิล์ม look เนี้ย
อ่า
ไม่มีใครจำได้ว่าคือผม
แล้วมันดีมากมันแบบ
อืม
ดีอะค่ะเพราะมันต้องเป็นในเรื่องมันจะมีเชื้อเหมือนแขกขาวอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากรู้ว่าพระเอกคือใครพอบอกเป็นฟิล์มแล้วฟิล์มมาแต่งตัวแล้วแบบ
อ่า
เขาฟิตหุ่นด้วยนะ
อ่า ซึ่ง
ใจครับ
เป็นพีเรียดขนาดเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องแรกของฟิล์มใช่ไหมที่เล่นแบบพีเรียดย้อนไปถึงยุค
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกที่เล่น เล่นอะไรที่แบบย้อนไปขนาดนี้มาก่อน ที่ผ่านมาไม่ได้เคยได้ย้อนไปกลับไปขนาดนี้แล้วก็ จริงๆนี่เป็นครั้งแรกคือแต่ก่อนอะเล่นพีเรียดแต่ว่าจะไม่ได้แบบย้อนไปถึงยุคอยุธยาขนาดนี้
ตอนแรกเลยเหรอ
ซึ่งก็ทั้งทำการบ้านหนักไม่ว่าจะเรื่องทั้งบทแล้วก็ร่างกาย
สนุกสนุกเลย มันจะมีคำพูดที่แบบ ที่ยากมากๆด้วยบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะยากเพราะมันไม่ใช่คำในสมัย
อ่า
สมัยนี้
ปัจจุบัน เดี๋ยวต้องหลุดแน่นอนแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เอ <laughs> โอเค
อืม แล้ว แล้วใหม่ได้แล้วกระแสไวรัลของท่าพับเป็ดนี่ คนรอบข้างหรืออะไรมีแบบใครมาให้สอนทำบ้างไหม
ที่จริงมันเป็นท่าที่ถ้าคนเล่นโยคะทำได้ค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ทำได้ค่ะ
อ่า
เหรอ
แล้วมีแบบเพื่อนๆแบบมาให้สอนทำหรือเขาทำกันได้หมดใช่ไหมครับ
หลักๆกันละ
มีค่ะก็ตอนที่จัดวันปาร์ตี้ที่บ้านตอนปีใหม่ก็จับคุณมิวสุประสิทธิ์ทำเรียบร้อยค่ะจับ
อ่า
ทาพับเป็ด แล้วสภาพ
น้องๆสกายทุกคนทำให้หมดทำให้หมดอะไรอย่างเงี้ยมีรูปเดี๋ยวเปิดให้ดู
สงสารคุณมิว
แล้วใหม่เคยจะลองให้ฟิล์ม
อ๋อฟิล์มเขาต้องทำอยู่แล้วสิคะเขาเล่นเรื่องนี้
อ๋อ
เฮ้ยถ้าฟิล์มไม่ทำมันไม่ได้นะเราเป็นเจ้าของเรื่อง
หรอ เขาตอนติดต่อมาเขาไม่เห็นบอกว่าต้องทำท่านี้
เราใช่ มันเป็นสปิริตนักแสดงเราต้องทำชวนพี่ตุ้ยด้วย
ครับ ครับพี่ตุ้ยครับเรียนเชิญนะครับพูดขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวพวกเราเตรียมตัวดูรูปเลยนะคะ
ท่าพับเป็ดทั้งกองนะครับ
อ่ะให้ฝากเรื่องนี้มัน teaser ก็คือฮาแล้วตอนถ่ายทำมันจะต้องเข้มข้นต้องอะไร
โอ้โห
อีกสาหัสนะเพราะด้วยเสื้อผ้าด้วย location อะไรอย่างเงี้ย
ให้ฝากดีกว่าไหนๆก็มาเป็นตัวแทนของ
ฟิล์มเลยฟิล์ม
ไม่เราเลยเดี๋ยวก็เป็นไอ้นี่แล้ว
ได้โอเคค่ะก็ได้
เราเป็น supporter เอา
โอ้ ก็ขอฝากแม่หยัวด้วยละกันค่ะเราเชื่อว่าตอนถ่ายทำมันจะค่อนข้างไม่ค่อนข้างเราเชื่อว่ามันจะหนักมากแต่พวกเราก็จะทำกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกๆคนมีความสุขกับละครเรื่องแม่หยัวแล้วก็ให้ลุ้นกันไปทุกตอนค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์แม่หยัวด้วยเชียร์นักแสดงทุกคนเชียร์ทีมงานด้วยเพราะว่า
ใช่
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ช่องวันตั้งใจมากๆแล้วก็ทุ่มทุกอย่างเนาะทั้งบุคลากรทั้งทุน
อ่อนทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่างค่ะแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าพี่ๆเขาตั้งใจมากๆก็อยากให้ออกมาดีแล้วก็ถูกใจทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
งานหนักคือถ่ายรูป
งานหนักที่จ่ายรูป
งานเราก็คือคุยอยู่เรื่อยอะ